สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ น่าจะเรียกได้ว่าเปิดตัวเป็นทางการได้แล้วสำหรับนนกุลชานนท์และนักแสดงสาวแอฟทักษอร ที่ล่าสุดทางด้านมาดามแป้งได้จัดเลี้ยงปีใหม่ที่บ้าน โดยมีซุปตาดาราดังมาร่วมงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอั้มพัชราภา แอฟทักษอร นนกุลรวมไปถึงคนอื่นๆ ก็มาร่วมสนุกกันเพียบ แน่นอนว่าภายในงานก็มีการจับรางวัล ซึ่งอั้มพัชราภาก็ได้กระเป๋าใบละ 800,000 บาทแอร์เมสรุ่นเบอร์กิน และอีกคนที่ได้รางวัลใหญ่ก็คือ แอฟทักษอรได้ทองคำแท่ง 30 บาท ตีมูลค่าราวๆ 1 ล้านบาทเลยทีเดียว บอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำหรับปีนี้แอฟทักษอรไม่ได้มาคนเดียวเหมือนทุกๆปี ปีนี้มีคนพิเศษมาด้วย ในงานก็เลยจะดูหวานเป็นพิเศษ โดยมีช่วงหนึ่งที่นนกุลร้องเพลงคู่ชีวิตของค็อกเทลให้แอฟด้วย ระหว่างร้องเพลง นนกุลก็ไม่ละสายตาไปจากสาวแอฟเลย มองตาหวานซึ้ง แถมยังพยายามจะให้แอฟร้องด้วย ทางด้านสาวแอฟก็ออกอาการเขินจนไปไม่เป็นเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นสีสันของงานปาร์ตี้เลยจริงๆ แถมแฟนๆยังแซวนนกุลอีกด้วยว่า ไม่มีอาการเขินแต่กลายเป็นแม่แอฟเขินแทน แถมมือนนกุลก็ไม่นิ่งด้วย เดี๋ยวโอบเดี๋ยวจับ คลั่งรักสุดๆเลยจ้า ขณะที่อั้มพัชราภา ก็โพสต์คลิปลงสตอรี่ไอจีแสดงความดีใจกับแอฟ โดยมีเหล่านางเอกแห่ยินดี แถมว่าที่หนึ่งทุกปีแฟนก็มีกระเป๋าก็ได้ทองก็ได้ เห็นโมเมนต์แบบนี้แล้ว รอลุ้นงานแต่งกันเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ